The Power of Change อัลลอฮ์เนี่ยบอกในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานว่า พระองค์จะไม่ทรงเปลี่ยนแปลงประชาชาติ จนกว่าประชาชาติคิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ประทับใจตรงที่ว่าเราได้เปลี่ยนแปลง ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้น แล้วก็รู้รักสามัคคี แล้วก็รู้จัก แบ่งปันให้กับสังคม ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
สร้างแรงบันดาลใจตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน เพื่อเราจะดำเนินชีวิตของเราเพื่อพี่น้องแล้วก็เพื่อธุรกิจของเราคิดอะไรก็คือคิดให้ใหญ่คิดให้กว้าง แล้วก็เผื่อโลกนี้แล้วก็โลกหน้า
เพิ่มเติมศักยภาพการทำงานของคนแต่ละกลุ่ม เป็นวิธีแบบแนวใหม่นะครับในเชิงของธุรกิจ แล้วก็บูรณาการกับ ของกระบวนการทำงานของอิสลามด้วย
ก็รู้สึกว่าเป็นคนใหม่นะ จากที่ว่าทุกอย่างที่เราฟังได้อบรมมาก็คือทั้งหมดมันเป็นเพียงแค่ทฤษฎีหากแต่มันจะเป็นความจริงนั่นคือเราต้องเอาไปปฏิบัติหากเราฝันนะครับได้ซึ่งความเป็นจริงแน่นอนนะครับ การปฏิบัตินั้นคือสิ่งสำคัญที่จะทำฝันนั้นให้กลายเป็นจริง
วิทยากรดีมากเป็นการสร้างแรงจูงใจ เป็นการสร้างพลังในการทำงานโดยเฉพาะในภาคส่วนของการศึกษาเองหรือภาคส่วนอื่นๆเนี่ยเรายังขาดเรื่องของพลังในการทำงานกับวิธีคิด แล้วก็ในมุมมองทัศนคติต่างๆ ในเรื่องของ การทำงานที่จะก้าวไปข้างหน้านะการมุมมองที่จะเปลี่ยนแปลงและปรับตัวเองให้อยู่ในสังคมอนาคตนะครับ
ปลุกความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีให้กับตัวเองครับ คือก่อนหน้านี้คือไม่ค่อยมีความกล้า ก็พอได้คุยกับวิทยากรที่ให้ความรู้ รู้สึกว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองทางที่ดีมากขึ้นกว่านี้ และต้องเปลี่ยนแปลงสังคมที่เราอยู่ คนรอบข้างให้ความรู้ในสิ่งที่เราได้รับมา
ความกล้ามีความสำคัญมาก ถ้าเราไม่กล้าตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็จะไม่ประสบความสำเร็จ
ถ้าเราคิดใหญ่เราคิดแต่อย่าไปคิดเพื่อตัวเองอย่างเดียว คิดเพื่อส่วนรวมแล้วเราจะมีพลังในการคิดมากขึ้นกว่ากันครับ